จะจ่ายแพงกว่าทำไมเล่นเกมได้เหมือนกัน Arc Intel เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ได้แรม สิบหก กิก เล่นเกม ทู เค สบาย อัปเกรด driver มาแล้ว จะเจ๋งอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า เดี๋ยวตามไปดูกัน สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิรุณนะครับ แน่นอนครับ เกิดมาแบบหรือโหดมาก จะจ่ายแพงกว่าทำไมเล่นเกมได้เหมือนกัน นี่คือ Intel Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ในเวอร์ชัน สิบหก กิกะไบต์ การ์ดจอตัวท็อปที่สุดของทาง Intel ที่ปล่อยออกมาอย่างเนิ่นนานมากๆแล้ว แต่มันก็มามาไปไปมามาหายหายแต่ล่าสุด Intel เองเนี่ยเขาก็มั่นใจในการ์ดจอของเขามากนะครับ ได้ออก driver ต่างๆ ออกมาเพื่อปิดในเรื่องของช่องโหว่อุดช่องโหว่ต่างๆ ในการเล่นเกมมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเองนะครับเขาก็ได้กล่าวเอาไว้เลยนะครับว่าการ์ดจอตัวนี้ได้พัฒนาได้ improve ความแรงได้เพิ่มเติมความแรงมาแล้วใน driver ล่าสุดจะจ่ายแพงกว่าทำไมเล่นเกมได้เหมือนกัน นี่คือ Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ จาก Predator ซึ่งผมก็เคยได้แกะกล่อง unbox กันไปแล้วนะครับ แต่ในวันนี้จะมาลองความแรงของเขากับเกมหลาย ๆ เกมที่ยอดนิยมในปัจจุบันกันนะครับ ว่ามันนิ่งมันเสถียรมันลื่นไหลแบบที่เขาเคลมมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่วันนี้ขออนุญาตมาซ้ำ unbox ให้ดูกันอีกรอบก็แล้วกัน เพราะผมชื่นชอบการ์ดตัวนี้เป็นกรณีพิเศษมากเนื่องจากผมชอบเรื่องของวัสดุการออกแบบของเขามาก ๆ นะครับ ตัวกล่องครับเหมือนเดิมครับที่เราเคยรีวิวกันไปตัวนี้จะเป็น Predator Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ในซีรีส์ BIFROST นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวการ์ดที่ไม่เหมือนการ์ดที่เราเคยเห็นกันสักเท่าไหร่ เพราะเขามีพัดลมใหญ่และพัดลมเล็กมาแบบนี้นะครับ ใช้เทคโนโลยี AeroBlade Fan Gen ห้า นะฮะ ในรูปแบบเดียวกับตัวโน้ตบุ๊ก ตัวนี้นะครับได้แรม สิบหก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีอย่างตัว เอ็กซ์ อี เอส เอส รองรับ DirectX สิบสอง แบบเต็มรูปแบบ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าฮะว่าข้างในเป็นอย่างไร ดูดิการออกแบบกล่องก็หล่อเท่มากๆนะครับ เป็นโลโก้ของ Predator เขานี่แบบนี้เลยนะฮะ หน้าตาของตัวการ์ดมีอะไรบ้างอ่ะให้ดูคู่มือกันก่อนนะครับ นี่คือตัวคู่มือนะฮะ นี่การติดตั้งต่างๆก็มีระบุมาไว้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ชอบมากก็คือมี driver มาให้เป็น driver แบบ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรลง driver ในตัว ยู เอส บี ตัวนี้ เพราะมันเป็น driver เก่า ควรดาวน์โหลดจาก Intel โดยตรงดีที่สุด แต่แถมมาแบบนี้เราก็เอาตัวแฟลชไดรฟ์นะฮะ ตัวนี้เอาไปใช้อย่างอื่นได้ให้มา สามสิบสอง กิกะไบต์ซะด้วย เออ คุ้มแล้ว ตัวแฟลชไดรฟ์ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว <laughs> ส่วนนี้ฮะ ชมหน้าของตัวการ์ดนี่มาในแบบนี้เลยนะครับ วัสดุคือผมชอบมากจริงๆ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้สัมผัสนะครับ เพราะมันมีรายละเอียด detail ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขามันตั้งใจทำอะตั้งแต่ด้านฝั่งนี้แล้วเนี่ยเป็นโลโก้อย่าง Predator มาแบบนี้ มีพัดลมตัวกลางมานะครับ แล้วก็มีในเรื่องของพัดลมตัวใหญ่ ชื่อว่า Force Blade Fan นะครับ ระบบระบายความร้อนเองก็ไม่ใช่แบบ Heatsink Heat Pipe ปกติ เป็นตัว Vapor Chamber ซะด้วย โคตรแจ๋ว นี่ฮะ เป็น Intel Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ระบุมาไว้ตรงนี้นะครับ มีช่องเชื่อมต่อไฟเลี้ยงด้านนี้เป็น แปด พินจำนวน สอง หัวนะครับ ซึ่งไอช่องเชื่อมต่อไฟเลี้ยงตัวนี้ใช้แบบเดิมๆได้เลย ไม่ต้องแปลงหัวแต่ประการใด สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือนี่ตัว backplate ด้านหลังเนี่ยดูดิฮะ ตั้งใจทำมากๆครับ มีการตัดแผ่นแบบนี้แล้วแผ่นด้านในมาประกบด้านนอก เจาะร่องตรงนี้ โอ้โห สวยมากอะ่ะ แล้วก็มีคำว่า Predator รายเรียงมาอยู่ตรงนี้ครบถ้วนโลโก้นะครับ Predator แล้วก็จะมี Intel Arc เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ นี่ สกรีนมาไว้ตรงนี้เลย น่าสนใจมากนะครับ ตัวการ์ดเองก็กินพื้นที่เพียงแค่ สอง สล็อตนะฮะ ดังนั้นใครที่ใช้เคสในรูปแบบที่เป็น ไอ ที เอ็กซ์ หรือว่าเคสที่เป็นรุ่นเก่าสามารถอัปเกรดมาใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับ การ์ดเองก็น้ำหนักพอสมควรนะครับ มีความยาวของตัวการ์ดด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวจะขึ้น detail เอาไว้ให้นะครับ ช่องเชื่อมต่อเอง แน่นอนครับ มาทั้งตัว เอช ดี เอ็ม ไอ และ DisplayPort ตามมาตรฐานเนาะ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง DisplayPort สาม ต่อจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ได้ สเปคของตัวการ์ดเองนะครับ ก็มาพร้อมกับ Boost Clock นะฮะ อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์นั่นเอง แรมก็อย่างที่แจ้งไปมีมาให้ สิบหก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ สองร้อยห้าสิบหก บิต การ์ดโคตรสวยเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ในช่วงไตรมาสที่ สาม แล้ว driver ล่าสุดเขาจะทำได้ดีแค่ไหน แล้วก็ความสวยของเขาเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะเสียบแล้วให้ดูไฟกันด้วย ตามไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยกับการทดสอบเกมแรกครับ Call of Duty Driver ที่ผมใช้เป็น Driver ล่าสุดนะครับ เปิด เอ็กซ์ อี เอส เอส ความละเอียดเป็น ทู เค ปรับสุดนะครับ frame rate ก็อยู่ที่ช่วง แปดสิบ เอฟ พี เอส เนาะอ่านี่คือความละเอียดในระดับ ทู เค นะครับ ไม่ใช่ Full เอช ดี นะ ทู เค นะ ก็เล่นได้ค่อนข้างดีครับ ตัวการ์ดเองกินไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ frame rate ก็ แปดสิบ บวกๆ ถือว่าลื่นไหลแต่การกินไฟนี่เยอะใช้ได้เหมือนกันนะ ถัดมาครับเป็นในฝั่งของ Cyberpunk ปรับสูงมากนะครับ เป็น ทู เค ด้วยเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอน Benchmark จะเป็นยังไง frame rate ตอน Benchmark นะครับใน Shark Bar เนาะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบ ปลายถึง หกสิบ กลางครับผม และจะเห็นว่าการ์ดจอ โอ้โห สองร้อย นะครับ เกือบเกือบ สองร้อย วัตต์ในช่วง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ มีขึ้นขึ้นลงลงสลับกันบ้าง ก็ถือว่ากินไฟใช้ได้นะครับ เยอะกว่า Call of Duty อีกนะ แต่ frame rate ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้ดีนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Forza นะครับ Forza Horizon นะ เปิด Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส เช่นกันนะครับ เล่นในรูปแบบ ทู เค เหมือนกัน ปรับสุดเหมือนกันนะครับ frame rate ใช้ได้สำหรับการเล่นเกมแบบ ทู เค ครับ ต้องบอกว่า frame rate ดีทีเดียวนะ เจ็ดสิบ ถึงบางช่วงก็มีแตะ แปดสิบ กันเลยทีเดียวนะครับ การกินไฟนี่ถือว่าอยู่ในเป็นอันดับสองนะครับสำหรับ Forza ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์นะฮะ เยอะกว่า ซี โอ ดี แต่ยังน้อยกว่า Cyberpunk นั่นเอง ทั้ง สาม เกมที่ทดสอบมากันเป็นเกมยุคใหม่นะครับ DirectX สิบสอง เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเกมกันนะครับ นั่นก็คือตัว God of War เช่นกันเกมนี้ก็เป็น DirectX สิบสอง เหมือนกัน รองรับฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ แบบเต็มที่มากขึ้นนะครับ แต่จะสังเกตว่า frame rate ในเกม God of War อาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ในความละเอียดระดับ ทู เค ปรับ Ultra นั่นเอง อยู่ในช่วงประมาณ ห้าสิบ นะครับ ถามว่าแย่ไหมก็คงไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมดนะครับ ยังเล่นได้อยู่ แต่มันอาจจะตัวเลขอะเวลา benchmark อะพอมันไม่ถึง หกสิบ แล้ว มันก็จะรู้สึกได้ว่า อืม มันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่แก้ได้ด้วยการปิดครับ <laughs> แต่สำหรับ God of War นะ ผมว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกนิดหนึ่งต้องรอ อาจจะ improve driver เพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ ส่วน จี ที เอ นะครับ มาในแบบ ทู เค ปรับสูงหมดนะครับ อันนี้ที่สังเกตดูกันนะครับ กับเกมที่เป็น จี ที เอ ซึ่งเป็น DirectX สิบเอ็ด จะให้ดูว่าเขาเล่นเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะ frame rate อยู่ในช่วง ร้อย บวกบวกนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้ ก็ถือว่า อืมทำได้ดีนะ การกินไฟก็ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์เช่นกันนะครับ ใส่เครื่อง โอ้โห ใส่เครื่องแบบเต็มแน่นเอียดพิเศษมากๆ <laughs> ไม่ใช่ไข่เจียวนะทรงเครื่องนะครับ แต่ต้องบอกว่าตัวการ์ดครับ สวยมากจริงๆนะ ผมก็ยังคงตราตรึงกับความสวยของมันถึงแม้มันจะออกมานานแล้วก็ตามทีนะครับ ดูอย่างตัวไฟนั่นสิฮะ ตัวพัดลมนะครับ อาร์ จี บี ตัวนี้แหมมันสวยจริงๆนะครับ รวมถึงโลโก้ด้านข้างอย่างตัว Predator เอง ต้องบอกว่าสวยมากอย่างฝั่งตรงนี้นะครับตัวการ์ดเองต้องบอกว่าไม่ได้ยาวมากแล้วก็ไม่ได้หนามากใส่กับเคสได้หลากหลายเลย เช่นกันกับเรื่องของประสิทธิภาพ ผมต้องบอกว่ามัน improve ขึ้นมาตรงที่ความนิ่งของ driver เนี่ยที่เล่นเกมได้ค่อนข้างลื่นไหล แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอย่างเช่น ก่อนหน้านี้ที่ผมเจอก็คือตัวซอฟต์แวร์ต่างๆ มันจะค้างโดยเฉพาะกับซอฟต์แวร์ตัว Arc Control เองเนี่ยที่ค้างแต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาแล้ว การเล่นเกมนะครับยกตัวอย่างเช่น Call of Duty Frame Rate ก็ไหลเลยนะครับเล่นเกมแบบ ทู เค ปรับสุดได้เปิดตัว เอ็กซ์ อี เอส เอส นะครับที่เป็นตัว Upscale ของในฝั่งของ Intel เองเล่นได้สบาย อย่าง Forza ก็โอเค frame rate สวยนะครับอย่าง God of War ก็ใช้ได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่น่าสนใจในปี ส องพันยี่สิบสาม นะครับ ยิ่งถ้าเพื่อนๆเอาไปทำงานเนาะ เช่นพวกตัดต่อวิดีโอ เช่นพวกทำกราฟิก เช่นพวกทำภาพ Photoshop ต่างๆ เจ้าตัวนี้ช่วยได้เยอะมาก ยิ่งถ้าใช้กับตัว ซี พี ยู ที่เป็น Intel ที่มีการ์ดจอ iGPU นะครับ combo กันแล้วเปิดตัวฟังก์ชัน Deep Link นะฮะทำงานได้โคตรดี ได้แรมเยอะด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ในเรื่องของประสิทธิภาพเองถึงแม้มันจะ improve เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ในการเล่นเกมเองมันก็จะไปชนได้กับตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เท่านั้นนะครับ ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti หรือ สี่ศูนย์หกศูนย์ ในปัจจุบันนะฮะ มันยังสู้ไม่ได้ แต่ได้ในเรื่องของราคาที่ทำลงมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ในปัจจุบัน แต่ก็นั่นแหละฮะ สี่ศูนย์หกศูนย์ เองก็ทำราคามาแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย แล้วในบางรุ่นบางตัวนะครับ ดังนั้น ราคาของมันกับคู่แข่งมันก็ยังใกล้กันเกินไป ถ้าจะให้ดีนะครับทำราคามาสัก เก้าพันเก้าร้อย แบบนี้แจ๋วเลยนะครับ ได้ในเรื่องของแรมที่เยอะกว่าชาวบ้านเขา สิบหก กิกะไบต์ หลายๆคนถามหากันในฝั่งด้านนี้ ได้ในเรื่องของประสิทธิภาพที่ผมว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เล่นเกม Full เอช ดี ทู เค ได้สบายนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์แล้วแหละ ว่าจะทำโปรโมชั่นทำ marketing ทำราคาด้านนี้มาสู้หรือเปล่า แต่โดยภาพรวมผมชอบนะ ตัวการ์ดตัวนี้ดีไซน์ดีนะครับ driver ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะแล้ว แต่มันก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะไม่นิ่งบ้างนะครับ เช่นเกมเก่ามากๆนะครับ พวก DirectX เก้า อะไรแบบนี้บางเกมก็อาจจะเล่นไม่ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันเป็นทางเลือกอีกหนึ่งการ์ดจอนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมชอบนะสำหรับ ARC เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ โดยเฉพาะกับ Predator ที่หน้าตาของมันเนี่ยเป็นเครื่องประดับตกแต่งบนเครื่องได้เป็นอย่างดีไฟสวยมาก แล้วมันโดดเด่นมากไม่ซ้ำใครเลยแหละครับ นี่คือ ARC เอ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับผม